สำหรับครอบครัวของ MINNIE พวกเขาค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการเรียน แต่ที่โรงเรียน MINNIE เป็นเด็กที่เรียนได้ดี และยังเป็นเด็กกิจกรรมด้วย โดย MINNIE ได้ศึกษาที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย โรงเรียนประจำหญิงล้วนแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งที่นี่เอง เธอก็เคยเป็นทั้งเชียร์ลีดเดอร์ มือกลอง นักแสดงในละครเวที และอื่นๆ เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นเด็กที่มีความสามารถล้นเหลือจริงๆ สำหรับจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเริ่มสนใจในวงการ K-pop เธอได้เปิดเผยอยู่หลายครั้งว่าตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นป ห้า เธอนั้นเป็นเอลฟ์หรือเป็นแฟนคลับตัวยงของซูเปอร์จูเนียร์โดยเป็นเมนคยูฮยอน ในตอนแรกนั้น MINNIE เธอก็มุ่งมั่นเอาดีในด้านการเรียน และมีความฝันว่าอยากศึกษาต่อที่รั้วจามจุรี หรือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศึกษาต่อคณะนิเทศศาสตร์ แต่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญในเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ เธอได้เข้าร่วมการออดิชั่นจากค่ายคิวบ์ที่ได้จัดขึ้นที่ประเทศไทย โดยเธอได้เลือกร้องเพลง Sweater Weather ของ The Neighborhood ก่อนจะได้ผ่านการออดิชั่นในช่วงที่เธอเรียนอยู่ชั้นม ห้า ตอนแรก MINNIE ก็มีความกังวลว่าจะไปดีหรือไม่ เพราะมีทั้งเรื่องครอบครัว เพื่อนๆ และด้านการเรียน โดยเธอมีความสองจิตสองใจว่าอยากจะเรียนให้จบม หก ก่อน จึงได้ลองถามทางค่าย แต่ทางค่ายนั้นอยากให้เธอมาเลย โดยได้ให้เหตุผลว่ามีอีกหลายคนที่อยากได้โอกาสนี้แบบคุณ ถ้าคุณไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร ส่วนคุณแม่ก็เป็นกำลังใจและ support เธออย่างมาก คุณแม่ได้บอกเธอว่าเรื่องเรียนสำคัญนะ แต่เมื่อลูกได้โอกาสนี้มาแล้วก็ควรคว้าเอาไว้ เพราะมันอาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้ ส่วนคุณพ่อก็บอกเธอว่าแล้วแต่หนูจะเลือก MINNIE บอกว่าเธอโชคดีมากที่คุณพ่อและคุณแม่ต่างก็ support ให้ความมั่นใจกับตัวเธอเพื่อให้ไปทำตามความฝัน ก่อนที่เธอจะได้ตัดสินใจบินลัดฟ้าจากบ้านเกิดไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีใต้ในช่วงปี สองพันสิบห้า แน่นอนว่าการเป็นเด็กฝึกของค่ายคิวไม่ใช่เรื่องง่าย MINNIE ในวัย สิบแปด ปี ณ ขณะนั้นแม้จะไม่ใช่อายุที่น้อยแล้วสำหรับเด็กฝึก แต่ว่าในฐานะชาวต่างชาติที่ตอนนั้นพูดเกาหลีไม่ได้เลย บวกกับการต้องเจอการฝึกฝนที่หนักหน่วงในช่วง สาม เดือนแรก เธอร้องไห้อยากกลับบ้านทุกวัน แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ โชคยังดีที่ค่ายคิวมีรุ่นพี่ชาวไทยอีกหนึ่งคน ซึ่งก็คือสอน ซี แอล ซี ที่เป็นเหมือนพี่สาว ผู้คอยช่วยเหลือเธอ ถัดมาวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสิบหก เธอปรากฏตัวครั้งแรกผ่านช่องทางโซเชียล คิว ทรี ซึ่งใน คิว ทรี นี้ก็มีการเปิดเผยภาพของเด็กฝึกหลายๆคน ทั้งเด็กฝึกหญิงและชาย โดยทางด้านค่ายคิวก็มีแผนการเตรียมจะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ต่อจากวง ซี แอล ซี ในช่วงก่อนการเดบิวต์มีการเตรียมทีมเด็กฝึกที่มีโอกาสจะได้เดบิวต์